มาเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้แม่ตู้ก็ได้ดอกไม้ช่อบักใหญ่บักใหญ่แต่ว่าก็สิบ่ได้ลงวัน Valentine ดอกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าแม่ตู้นี่เฮ็ดล่วงหน้าเฮ็ดคลิปล่วงหน้าไว้ จริงๆมันก็ต้อง plan ไว้เนาะลงตรง Valentine บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวแม่ตู้ลงทีหลังก็ได้นะคะแม่ตู้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขทุกมื้อเนาะทุกคนเนาะบ่จำเป็นว่าต้องเป็นวันแห่งความรักนะคะ มันเวลามีวันแห่งความรักขึ้นมาแล้วเฮาก็ให้ดอกไม้กันจักหน่อยหนึ่งจริงๆมันก็รักกันทุกวันนั่นแหละนะคะ เอาจักหน่อยถึงมันจะมีแม่ตู้เคยไปเจอผู้ใดเนาะเขียนไว้เนาะเขียนไว้เป็นประโยคเล็กๆฟังแล้วปวดใจ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่วัน Valentine เนี่ย ดอกไม้นั่นเขามีไว้ให้ผู้สาวเด้อบ่เกิน30เพิ่นจั่งสิให้นะบ่เกิน30เพิ่นจั่งสิให้ผู้สาวเพิ่นว่า ถ้าเกิน30ลงไปไว้รอวันแม่พะนะโอ้โหไอ้ส้นตึก <laughs> เฒ่าแล้วกูยังได้หมู่อยู่เด้ <laughs> มันเข้าใจเว้าบ่ว่า ถ้าเกิน30เดี๋ยวรอวันแม่ รับดอกมะลิไปพะนะ <laughs> โอ้โห เฒ่าแล้วก็อยากได้นำหมู่อยู่เด้ <laughs> นี่เนาะส่วนอันนี้ แม่ตู้ก็เอามาให้พ่อตู้นะคะ ซึ่งเพิ่นมันเป็นมันมีช็อกโกเป็นช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตแต่ว่ามันเป็นแอลกอฮอล์อยู่ทางในนำน่ะทุกคนซึ่งแม่ตู้ก็บ่เคยกินดอกเห็นแต่พ่อตู้เลาว่ามันเป็นแอลกอฮอล์อยู่ข้างในรสมันเป็นtaste แอลกอฮอล์พะนะแล้วแต่เจ้าเลาว่าข้อยบ่กินเหล้ากินยาเด้ว่าซั่น <laughs> เขาเจ้าก็กินกันอยู่เด้ทุกคนเนี่ยเพิ่นก็กินกันว่ากล่องมันก็สวยดีนะจึงแม่ตู้ก็ซื้อมา3ออย39 3ออย39เซนต์นะคะทุกคนเนี่ย มอนเชเรมอนเชเรมอนเชเรแปลว่าดากลิงพะนะแต่มอนเชเรมันเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าซั่นถ้าจำผิดก็ขอโทษนำเด้อเพราะว่า ภาษาฝรั่งเศสก็บ่ฮู้บ่กระดิก เนี่ย ก็มีอยู่ตลอด แต่ส่วนใหญ่แล้วมันสิบ่มีอาจสิเป็นฤดูนะทุกคนนะคะแต่ว่ามันก็สิบ่มันจะเป็น part หนึ่งของเป็น part หนึ่งเป็นของช็อกโกแลตนั่นแหละแต่ว่ามีเหล้าอยู่นะคะก็หาเบิ่งเอา แม่ตู้เนี่ยบอกเลยว่า อันเนี้ยบ่ได้แอมแม่ตู้ดอก ของสิได้แอมแม่ตู้มาเบิ่งแล้วก็ทุกคนก็สิได้แอมนำแม่ตู้พร้อมของชอบเด้นี่ ผัวเห็นบ่ <laughs> ซื้อมากินอยู่เรื่อยทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาหวานนะคะ ปลาหวานตาฉัตรชัยนี่แซ่บของเขาอยู่เด้ทุกคนแม่ตู้เรามักกินนะมันได้หลายโตเนาะเนี่ยโตน้อยๆซื้อเนาะซื้อแล้วก็ไปเสียบไม้ขายคือสิเข้าท่าเนาะแม่ตู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปปลานะทุกคนเนี่ยนะแม่ตู้ว่าแม่ตู้แซ่บ แม่ตู้เขาก็ไปหาหมอมาทุกคน ไม่อันนึงสิเล่าสู่ฟัง อัน ทั้งกระเป๋าของแม่ตู้น่ะ มีเงินอยู่ประมาณกับ2 ออย 2 ออยกับ 20-30 เซนนี่แหละเนาะ พอตัวถามมา ทำไมมีเงินน้อยจังในกระเป๋า ซึ่งถ้าแม่ตู้บ่ได้ซื้ออีหยังนี่นะทุกคน ถ้าบ่ได้ซื้ออีหยังแม่ตู้สิบ่ได้เตรียมมานะคะ ถ้ากล่าวว่ามื้อนี้เฮาสิไปซื้อเสื้อซื้อผ้าหรือว่า ไปซื้อของที่เฮาอยากจะกินที่มันราคา มากจักหน่อยจังซี่แม่ตู้จังสิเอาเงิน ใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ ไม่เกิน100ไม่ได้ขี้เหนียวหรอกแต่ว่า ถ้าอันใดที่มันเกิน100แม่ตู้ก็สิบ่ซื้อเข้ามานะคะซื้อแค่ ที่จะกินได้เดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่งเดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่งว่ามีเท่าใด <laughs> นี่กระเป๋าเงินแม่ตู้นะคะ กระเป๋าเงินแม่ตู้ ในนี้คือ ไม่มีเงินเลย นะคะในนั้นในซอกกับบ่มีแต่ มีเหรียญอยู่ แต่มีเงินนะคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีเหรียญนะคะ เดี๋ยวแม่ตู้สินะให้เบิ่ง2 ออย มี2 ออย 2 4 6 8 9 2 ออย 90เป็น2 ออย 2 ออย 90นะคะ แค่เนี้ย จริงๆมันไม่อยู่20 ออยแหละแล้วข้าวนี่แม่ตู้ก็เลยแม่ตู้ไปซื้อของนะคะไปซื้อของ แล้วช่วงบ่ายมามันก็มีอยู่ซ้ำที่เห็นเนี่ย จนประตูแล้วทวงว่าทำไมเอาเงินใส่ไว้น้อยจังก็จักสิเอาไปซื้ออีหยังอะนะทุกคนถ้าบ่ได้ซื้อนี่ก็สิบ่เตรียมเงินไว้นะคะต้องถ้าเฮาคิดว่าเฮาจะซื้อแล้วก็จังเตรียมเงินมาไว้ฮัลโหล
Hallo.
<laughs> โซ <laughs> เปิดเข้ามาแล้วก็ถามว่าปิดบ่นี่พะนะ ย่างเข้ามาแล้วเด้ย่างเข้ามาหาแม่ตู้แล้ว <laughs> เพิ่นเห็นแบบโอ้บ่ได้เอาป้ายออกทุกคนแม่ตู้บ่ได้เอาป้ายออกเพราะว่าแม่ตู้ไปหาหมอ ก็สิเขียนไว้ว่าบินไกลวิดดาฉันสิกลับมาเร็วๆเนี่ยกลับมาไวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก็มาแต่จริงๆไม่แป๊บนึงหรอกไปตั้งแต่ 3 โมง 3:45 กลับมา 4:30กับ 5 โมงจังซี่นะ <laughs> บ่ได้เอาป้ายออกโอ้ว่าแล้วว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือเบิ่ง มาฮอดก็อันมาเฮ็ดคลิปเลยนะทุกคน ก็เลยมาโซเหลเรื่องเงินนี่แหละว่าพอตัวแล้วทวงว่า เป็นหยังคือเอาเงินใส่ไว้หน่อยแท้ ก็แน่บ่ได้ซื้อหยังเนาะ แม่ตู้นี่ ซื้อของเป็นเทศกาลน่ะทุกคนนอกจาก แต่บ่มีเสื้ออีหลีน่ะเสื้อตัวนี้ก็3 ออย 4 ออยนะคะใส่เฮ็ดงานในครัวแม่ตู้บ่เน้นกับพวกวัสดุมากนอกจากสิเป็นเสื้อแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตนี่ก็ประมาณ50 ออยเท่าที่ซื้อนะคะถ้าผัวซื้อให้นี่ก็อาจจะอร่อยขึ้น บ่เป็นหยัง <laughs> เพราะว่าอิหยังถ้าซื้อมาแพงน่ะ เดี๋ยวก็อยากได้เปลี่ยนใหม่จั่งซี้นะทุกคนเพราะนั้นก็ใช้แต่พอดีนะใช้จักประมาณจัก50ออยจั่งซี้น่ะส่วนใหญ่แม่ตู้จะซื้อประมาณ50ออยนะคะทุกคนบ่ได้งกดอกก็คือว่าใช้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ เอาแต่พอดีน่ะเอาพอดีอย่างมาในครัวเนี่ย3ออย4ออยก็พอ ไปซื้ออยู่กิ๊ก ซื้อน้อยๆ แซ่บๆฝอยเรื่องเงินแล้วมาฝอยเรื่องปลาต่อ <laughs> อยู่บ้านเราก็มีเนาะแบบนี้เนาะ ตามอาหารทะเล บ่อึดดอก เดี๋ยวสิไปเบิ่งลูกค้าก่อน คันกินบ่เบิดแม่ตู้ก็สิมาใส่ไว้แบบนี้ทุกคน กะว่าสิเฮ็ดไอ้ คะน้าหมูกรอบเดี๋ยวแม่ตู้ไปเอาหมูกรอบมาให้เบิ่ง เบิ่งแม่ตู้อบหมู นะคะถึงสิบ่โพงแห้งแต่แน่นอนว่ากรอบนะคะทุกคนแม่ตู้เอามาขายไอ้เอามาเฮ็ดไอ้คะน้าหมูกรอบสั่งคะน้ามาแล้วกับขะแหนง เดี๋ยวไปไว้ก่อน ทั้งคะน้าทั้งขะแหนงแม่ตู้เราเอามาจอดไว้ มื้ออื่นพุ่นล่ะอบไว้แล้วมื้ออื่นเพิ่นสิได้มากินกัน ลางคนก็โทรมาสั่งแล้วนะคะโทรมาสั่งไว้เต็มแล้วนี่10กว่าคนนี่เต็มแล้ว ที่นั่งมันก็น้อยๆนะคะทุกคนที่นั่งก็น้อยๆก็เลยต้องบอกลูกค้าว่าถ้าเธอ ต้องการที่นั่งจริงๆ โทรมาจองได้เลยนะคะเขาเจ้าก็พากันขำ มี Imbiss ก็ต้องจองเอ้าก็ Imbiss ก็มันเป็นร้านน้อยๆเนาะถึงบ่เป็นร้านอาหารจั่งซี้ถ้าจองไว้แม่ตู้ก็จองโต๊ะไว้ให้นะคะทุกคนเพราะว่าลางคนเพิ่นมาแต่ไกลจั่งซี้นะ จองโต๊ะหน่อยอ่ะจองได้ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจว่า Imbiss คือสิได้จองโต๊ะ ก็ตามนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะโอเค แม่ตู้ก็มาเล่าเรื่องเล่าแจ้งแถลงไขนี่แหละวันแห่งความรักแล้วก็มีเงินในกระเป๋าอยู่2ออย2ออย92เซนต์ แล้วก็อันนี้ <laughs> วันแห่งความรักโอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เดี๋ยวแม่ตู้ก็สิเอานี้ไปเก็บ ใส่อันนี้ไว้ มันจังเหลียวเห็นนะมันใสๆเลยจังเหลียวเห็นยามนั้นสิได้เปลี่ยนน้ำมันจัง คันน้ำมันขุ่นแล้วจังซี่นะ Valentine ได้จังได้ดอกใหญ่ <laughs> วันธรรมดาบ่ได้ <laughs> เปลือง <laughs> ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวจะมาพ้อกับแม่ตู้ใหม่ ไปเบิ่งลูกค้าก่อนลูกค้าเขามาร้านละ